ค่ะแก้วสารพัดนึกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียค่ะ เขาออกดอกออกมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ใบใหม่นะคะ ดูลำต้นเขาค่ะ แข็งแรงมากเลย ข้างล่างก็จะมีกาบมะพร้าวมีใบไม้แห้งนะคะปกคลุมหน้าเขาไว้ค่ะ แก้วสารพัดนึกนี้เขาไม่ค่อยชอบน้ำนะคะเพื่อนๆเราต้องให้อยู่ใต้ร่มลำไรนะคะใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะนี่ก็ของแม่ปางก็อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะเขาถึงจะได้สวยแบบนี้ค่ะ ใบเขียวมันเงาเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะคะ ก็จะอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะเนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหมคะนี่ค่ะเขาจะเป็น ราสนิมนะคะนี่ค่ะเชื้อราราสนิมแม่ปางก็ ป้องกันไว้แล้วนะคะเขาก็จะไม่ลามค่ะ เขาก็จะอยู่เหมือนเดิมของเขานะคะ เขาจะมีสองใบเขาเพิ่งกางใบออกมาใบนี้นะคะเนี่ย เพิ่งกางใบออกมาได้ไม่นานค่ะ เราต้องใช้เวลาหน่อยนะคะกว่าเขาจะ กางใบแทงหลอดออกมานะคะเพื่อนๆแม่ปางตอนแรกก็มีต้นเดียวนะคะ มีก้านเดียวนี่ค่ะ แล้วเขาก็ค่อยๆแทงใบแทงหน่อออกมานะคะก็จะได้ใบแบบนี้ออกมาค่ะ เราต้องใช้เวลาค่ะ เป็นเดือนเลยนะคะเพื่อนๆที่แม่ปานเอามา อยู่กับแม่ปานได้เป็นเดือนเลยค่ะ เขาถึงได้กางใบออกมาขนาดนี้นะคะ ก็นับว่านานนะคะเพื่อนๆกว่าเขาจะขี้ใบกลางใบออกมานะคะ ก็เริ่มมีสองใบค่ะ สีสวยใบมันวาวเลยค่ะเพื่อนๆ กระถางนี้ยิ่งแตกกอเป็นพุ่มใหญ่ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ใบใหม่เขาออกมานะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ใบใหม่ออกมาค่ะก็จะใบมันเงาเลยนะคะ กำลังแทงใบออกมาก็มีค่ะเห็นไหมคะ แทงหลอดแทงใบออกมาค่ะ พุ่มใหญ่ใบสวยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปางก็จะพามาบำรุง 3 อย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีน้ำซาวข้าวค่ะ มีนิดมีหน่อยมีมากเราใช้ได้หมดนะคะ เก็บสะสมวันละนิดวันละหน่อยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆในน้ำซาวข้าวนี้เขาก็มีวิตามินนะคะ สรรพคุณเขาก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ดินร่วนซุยค่ะ แตกยอดแตกใบดีค่ะแม่ปานจะมาใช้นะคะวันนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกาแฟนะคะ กาแฟนี้เขาก็มี ไนโตรเจนนะคะ ฟอสฟอรัสค่ะ ปานก็จะมาใส่กับต้นแก้วสารพัดนึกนะคะทำให้แตกยอดแตกใบทำให้สีสวยสดใสค่ะ ลายเข้มนะคะแม่ปานจะใช้แถมเขามีคาร์บอนอยู่ในนี้ด้วยค่ะไล่มดไล่แมลงได้ด้วยค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่มีวิตามิน B12 ค่ะ แม่ปานก็จะมาใส่ให้ลำต้นแข็งแรง กระตุ้นราก เร่งราก ให้ใบสดชื่นนะคะ แม่ปานจะมาใส่ค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ แม่ปานก็จะใช้กาแฟ 1 ช้อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็คนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันกับน้ำซาวข้าวค่ะ ให้กาแฟเขาละลายค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ 1 ฝาค่ะ ทำให้ต้นแข็งแรงนะคะ ใบสดชื่นได้ด้วยค่ะ แล้วเราก็มาคนเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะแม่ปางก็จะมาเทใส่กับน้ำ10 ลิตรนะคะนี่ค่ะน้ำในถังนี้10 ลิตรนะคะแม่ปางก็จะเทลงเลยค่ะ เทเลย แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ แล้วเราก็ไปรดกับต้นแก้วสารพัดนึกเราได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆแก้วสารพัดนึกแม่ปานนะคะ แตกกอแทงหลอดออกมาเพียบเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบใหม่เขาออกมา เป็นใบมันเงาเลยนะคะ สีสวยด้วยค่ะแม่ปานก็จะมาใช้รดเลยนะคะ รดเลย กระถางละแก้วสองแก้วเรารดได้เลยค่ะ ทำให้สีสวยสดใสค่ะ ใบมันวาวนะคะ ค่ะในกระถางนี้ด้วยค่ะ ใบนี้ยิ่งมันวาวเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเขาเพิ่งกางใบออกมาได้เมื่อวานนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเต็มที่แล้วค่ะ แม่ปานก็จะมาใช้รดสูตรนี้เลย สูตรนี้แม่ปานใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆ ใช้ได้เลยค่ะ ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันแดงนะคะเสน่ห์จันแดงแล้วก็ลดได้ค่ะทำให้ใบ มันเงาเลยนะคะเพื่อนๆกิ่งก้านเขาก็แข็งแรงมากเลยค่ะ ก้านเขาแทงหลอดออกมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แม่ปานใช้สูตรนี้เลยค่ะ ลดเลย แก้วสองแก้วเราลดได้เลยค่ะ ใบสวยสีสวยด้วยค่ะ เห็นไหมคะ แทงหลอดแทงหน่อมาเพียบเลย ค่ะไม่ว่ากระถางนี้อยู่ข้างบนนะคะ อู้ยสวยจังเลยค่ะแก้วสารพัดนึกของแม่ปานเพื่อนๆเห็นไหมคะ แตกหลอดแทงหน่อออกมาเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะใช้รดเลยนะคะ ใช้รดเลยค่ะ แก้วสองแก้วเราก็รดได้ค่ะ รดเลย เพื่อนๆมาดูสุขสมเจปองของแม่ปานใบใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีแดงแป๊ดเลยค่ะ เห็นไหมคะสีสดใสแทงหลอดออกมาเพียบเลยแม่ปานใช้รดสูตรนี้เลยค่ะ รดเลย แก้วสองแก้วเราก็รดเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่ตัวนี้แม่ปานไม่รู้จักชื่อเขานะคะเราก็ใช้รดได้เลยค่ะอโกนิมานะคะ รดเลย ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะแม่ปานใช้สูตรนี้เลยนะคะ แก้วสารพัดนึกของแม่ปานถึงได้สีสวยสดใสค่ะ ลายเข้มนะคะ ใบมันเงาค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันแดงค่ะ แม่ปานก็ใช้สูตรนี้เลย ใบมันเงาเลยค่ะ แทงหลอดแทงหน่อออกมาเพียบเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะก่อนจากกันแม่ปานก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ